สวัสดีครับพบกับรายการนิวใน ทุยไม่ใช่ในรายการทุยไม่ใช่ในเกมครับอยู่ในหน้าดิสท็อปนะครับ ดิสท็อป เดสก์ท็อปทุยช่างแม่ง วันนี้ผมจะมาสอนดาวน์โหลด Fraps โปรแกรม Fraps อัดหน้าจออัดพวกนี้ที่ผมอัดอยู่นี่แหละครับ ผมจะมาสอนดาวน์โหลดผมจะไม่ติดตั้งครับแม่ง error ทันทีเลย ผมจะมาสอนดาวน์โหลดแล้วก็ทำท่าแบบติดตั้งเฉยๆทุย ดาวน์โหลดเฉยๆ ไอ้ท่านเขียนว่า โหลดไม่ใช่โฟดด้วยโหลด เว้นวรรคแล้วก็ FAR จำแค่นี้ แล้วก็กดที่ อันนี้ครับ 1.3.1.5 ไม่ใช่ 3.5 3.4.5 แล้วเข้าไปในนี้เพราะ
3 4 5จะไม่ง่าย
3 4 5 เพราะมันใช้ไม่ได้ครับ ให้ท่านกดตรงนี้ไปเลยนะครับ พอท่านกดเสร็จแล้วก็ เปิดอันนี้ขึ้นมา สมมุตินะครับ โอ้ยเดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ไว้ใต้ description
ฉัน
<laughs> อ่านผิดก็ขออภัยด้วยครับ แล้วก็ setup ตรงนี้ไปเลย setup ตรงนี้ไปเลยครับ เข้าไปตรงนี้แม่งเสียวอ่ะแล้วกดตรงนี้เข้าไปเลยครับผมจะไม่กดแม่ง error ทันทีเลย ครับก็เข้าไปแล้วก็จะมีหน้าตาอย่างเงี้ยครับขึ้น มีอันนี้ขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ครับ แล้วก็ขึ้นเสร็จก็จะมี
ซูโม่โทรินี่ไม่เกี่ยวนะ
สองอันนี้ก็จะไม่มีครับ อันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้จะไม่เอ้ย ทั้งหมดเนี้ย ทั้งหมดตรงเนี้ยครับ เหลือแต่ไอ้อันเนี้ยที่ไม่เกี่ยวเอามาไว้เฉยๆมันจะ
ซูโม่
มาแค่ ทั้งหมดอันนี้ แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้ครับ อันนี้แล้วก็อันนี้ด้วยอันนี้คือถ่ายวิดีโออันนี้คือถ่ายรูป ครับอย่างเช่นอย่างเงี้ยใช้แฟบถ่ายรูป แม่งเอ้ยอย่างเงี้ยครับใช้แฟบถ่ายรูป
มองไม่เห็นเลย
แล้วก็อันนี้คือวิดีโอครับ การติดตั้งแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดู การ ในหน้านี้นะครับนี่ครับก็เป็นหน้าตาอย่างเงี้ย อันนี้ก็ปรับเลขให้อยู่ตรงไหนอันนี้ก็อัดวิดีโอตั้ง F ไลอันนี้ก็ถ่ายรูปตั้ง F ไล ตั้งอันรายการ New Game คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับทุกท่านอย่าลืม Subscribe นะครับสวัสดีครับ